แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 19 มีนาคม 2567 มีความคืบหน้าสำหรับเงิน 10,000 บาท นั่นก็คือบอร์ดดิจิ t a ลวอลเล็ตนัดถกอีก 1-2 สัปดาห์นี้ ชี้ชะตาแจกเงิน 10,000 บาท โดยนายเศรษฐาทวีสินนะคะ นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เตรียมเรียกประชุมบอร์ดเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ 1-2 สัปดาห์ หาข้อสรุปแจกเงิน 10,000 บาทหลังคณะอนุกรรมการพิจารณารายละเอียดแล้ว และเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 19 มีนาคม 2567 ที่จังหวัดพะเยานะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้แจ้งถึงความคืบหน้านโยบายเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่าในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้จะนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ เพื่อหาข้อสรุปถึงการขับเคลื่อนโครงการ โดยนายกระบุว่าขณะนี้ได้สอบถามความคืบหน้าโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการโครงการแล้ว ซึ่งมีความคืบหน้าในการประชุมอนุกรรมการทั้ง2ชุดนะคะ ก่อนหน้านี้ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่ประชุมได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา 1 ชุด เพื่อทำการศึกษาข้อเสนอแนะของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และความเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยให้กรอบเวลาภายใน 30 วัน ซึ่งได้สิ้นสุดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยการนำข้อมูลข้อเสนอแนะของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.และความเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกาไปพิจารณานั้น จะมีการพิจารณาลงลึกในรายละเอียด โดยนายกระบุว่าต้องการให้การขับเคลื่อน เติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง และเป็นไปตามข้อกฎหมาย เมื่อได้ข้อสรุปจะนำกลับมาเสนอให้บอร์ดชุดใหญ่พิจารณาก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.รับทราบต่อไปนะคะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท อดใจรออีก 1-2 สัปดาห์นี้รู้เรื่องว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ